สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแกงคั่วกระดูกซี่โครงอ่อนใส่ยอดมะพร้าวนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับซื้อมาแล้วก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นพอประมาณกระดูกซี่โครงอ่อนครับ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียง ใบมะกรูดฉีกพริกแกงเผ็ดวันนี้เลือกเป็นพริกแกงใต้นะครับน้ำปลา เกลือ ซุปไก่ก้อนตาคนอนะครับ น้ำตาลปี๊บ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะนำยอดมะพร้าวอ่อนไปต้มให้สุกก่อนนะครับ ตั้งน้ำนะครับดอกเกลือลงไปเล็กน้อย น้ำเริ่มเดือดแล้วครับให้นำยอดมะพร้าวอ่อนลงต้ม ให้เราตั้งน้ำนะครับหลังจากนั้นก็ดอกเกลือลงไปเล็กน้อย นำกระดูกซี่โครงลงเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ทำการเคี่ยวกระดูกไว้นะครับระหว่างที่เรา ต้มยอดมะพร้าวอ่อนอยู่ ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ หลังจากช้อนฟองออกหมดแล้วก็ให้เราทำการ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้ไฟอ่อนเคี่ยวจนกว่ากระดูกซี่โครงของเราเนื้อจะนุ่ม ตอนนี้ยอดมะพร้าวอ่อนก็ ได้ที่แล้วครับ ให้เราตักขึ้นมาพักไว้ โอเคตอนนี้เนื้อกระดูกซี่โครงของเรานุ่มแล้วนะครับ พริกแกงครับ ซุปไก่ก้อนคนอครับเราจะใส่ไปในขั้นตอนนี้เลย ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากที่พริกแกงละลายดีแล้วนะครับเราก็ใช้ไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวไปจนกว่ากระดูกซี่โครงเรา จะเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมรสชาติดูนะครับ จะดูว่าพริกแกงออกไปทางรสชาติไหนนะครับ ผมจะปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลาเล็กน้อย น้ำตาลปี๊บครับ ใบมะกรูดครับเพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนเลยครับ เพราะผมต้องการให้ยอดมะพร้าวอ่อนนุ่มด้วย ถ้าใครชอบกรอบๆก็จะใส่ ลงไปสักครู่ ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราต้มไว้แล้วเนาะ โอเค เราจะทำการเคี่ยวต่อไปสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำงวด ครับตอนนี้แกงคั่วของเราก็ได้ที่แล้วนะครับผมจะใส่พริกชี้ฟ้าปิดท้ายนะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในชามนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงคั่วกระดูกซี่โครงใส่ยอดมะพร้าวอ่อนฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับเมนูนี้รับรอง ร่อยจังหู้คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เที่ยวตามใจ .com ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ